ครับผมนี่นะครับผมสภาพบ่อดินที่ทำการขุดไปเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะ ก็คือ สภาพมันเก็บน้ำไม่อยู่อะ เก็บน้ำไม่อยู่แล้วก็คือ ผมไม่ได้ปั้นคันดิน ไอ้ คันดินแนวนี้ด้วยนะ ก็คือตอนแรกก็คิดว่า ฝนตกก็คือน้ำไหลลงบ่อ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามแผนนะมัน จะพังทลายหน้าดินนะ พังทลายแบบนี้ ก็เลย พรุ่งนี้ จะ จ้างแมคโครมา ทำการขุดบ่อใหม่ ขุดบ่อใหม่แล้วก็ปั้น คันดิน ปั้นคันดินแล้วก็ ปัญหาที่มัน กักเก็บน้ำไม่อยู่ก็คือก็เดี๋ยวจะ ลองทำตามใน อาจารย์ใน YouTube นะ คือใช้ขี้วัวโรยก้นบ่อ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ กับปัญหาพื้นที่ดิน ที่บ้านผมบ้านสวนนี่นะ มันปัญหาคือ มันเก็บน้ำไม่อยู่เลยเนี่ย ฝนตกหนักไปนะ เมื่อวันสองวันเนี่ยตกหนักไปก็คือ สุดท้ายมันก็ ไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำในบ่อเลย คือหายหมดเลยน้ำ ก็เดี๋ยวก็ ค่อยๆปรับเปลี่ยนแก้ปัญหาไปว่า มันจะสำเร็จลุล่วงได้ไหมกับการแก้ปัญหา ใน บ่อดินที่เก็บน้ำไม่อยู่นะการอันนี้ก็ พ่อก็ลง น่าจะลง ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดู แมคโครขุดอีกรอบนึงนะครับผม ขอบคุณครับ